สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู่ประชาคมอาเซียนนะครับรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่สังคมอาเซียนนะครับเช่นเคยวันนี้กับท่านอาจารย์ดรจีระหงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อาจารย์ครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวเรียกได้ว่าล่าสุดเลยของวงการการเมืองบ้านเราเรากำลังจะมีนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า อย่างเป็นทางการนะครับอาจารย์ครับ
ก็รายการเราก็ต้องขอแสดงความยินดี
ครับ
กับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะ
ครับ
เป็น ผู้ที่มา เปลี่ยนแปลง
ครับ
ประเทศของเราในยุควิกฤต
ครับ
พอท่านเข้ามาก็ จ่ายเงิน ชาวนาครบเลยไม่ถึงไม่ถึงเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็
ครับอาจารย์ ครับ
ที่ผ่านมานี่ก็สามเดือนนะ
ครับ
ก็คนก็ รู้สึกเริ่ม ไว้วางใจท่าน
ครับ
นะฮะ
วันนี้เองนะครับช่วงที่เราบันทึกเทปนี้มีการทำโพลล่าสุดนะครับอาจารย์ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเทียบกับอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับรู้สึกว่าคะแนนนี่จะค่อนข้างนำโด่งพอสมควรมีการคาดหวังเยอะครับอาจารย์ครับ
อืม ออกออกมายังไงฮะคะแนนเจ็ด
มีการคะแนนรู้สึกว่าจะมีเต็มสิบเนี่ยนะครับท่านท่านประยุทธ์เนี่ยได้ไปแปด เจ็ดหรือแปดนะครับจากหลายๆหัวข้อนะครับส่วนอดีตนายกทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสี่นะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งแปลว่าอย่างนี้ประชาชนมีการคาดหวังสูงนะครับอาจารย์ครับ
อืม ก็ผมว่าการเมืองยุคคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์หรือแม้
ครับ
ประชาธิปไตยเต็มใบอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
มันเห็นแล้วว่ามัน ไม่ได้ทำประโยชน์
ครับ
ให้แก่ประเทศอย่างแท้จริง เพราะนั้นเราก็ต้องมาปรับ ปฏิรูป
ครับ
นะฮะเพื่อให้การเมืองมันสะท้อนความจริงนะ
ครับ
คือวันนี้ใครเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็คือต้องทำเพื่อส่วนรวมอ่ะใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านประยุทธ์และคณะคสช.นี่ก็พยายาม เน้นไปที่ส่วนรวมก็อยากจะฝากไว้ นิดหนึ่งนะฮะนอกจากแสดงความยินดีกับท่านแล้วก็คือ
ครับ
ภารกิจจากนี้ไปเนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะหนักใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นชื่อเสียงหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก reputation ใช่ไหมคุณบิ๊กเคยได้ยิน
ครับ ครับ
เมื่อสร้างแล้ว ก็ต้องรักษาไว้นะฮะ โดยเฉพาะมีคนฝากมาว่าเรื่องความซื่อสัตย์
ครับ
ใช่ไหมฮะคือ คือในคณะของท่านเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรพอมันขยายเป็น คณะรัฐมนตร
ครับ
ี
ดูแลกระทรวงทบวงกรมต่างๆ
หรือ ระดับปลัดกระทรวง
ครับ
เราก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานเรื่องความซื่อสัตย์ไว้ใช่ไหมฮะแล้วผมคิดว่าสองก็คือว่า
ครับ
ถ้าในความเห็นของผมนะคุณคุณบิ๊กสมัยสฤษดิ์เนี่ยท่านมี ผู้ใหญ่สองคน
ครับ
ช่วยเหลือท่านอยู่
ครับ
นะ คือเจ้าคุณศรีวิสารวาจากับ
อืม
ท่าน หลวงวิจิตรวาทการใช่ไหมฮะสองท่านนี้ก็ไป
ครับอืม
ดูว่าคนไหนในสังคมไทยที่มีศักยภาพใช่ไหม
ความน่าเชื่อถือ ครับผม
แล้วก็ดึงเข้ามาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเอาทรัพยากรมนุษย์
ครับ
ในประเทศเนี่ยอาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้แล้วก็ได้แบบอันโนนหน่อยอะนะ
ครับอืม
คือเก่งแต่อันโนนเก่งและดีอะใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ใช่เป็นกวน
ครับ
โรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เช่นวันนี้มีคนก็พูดว่าเป็น คนที่รู้จักกันซะเยอะอะไรเงี้ยนะฮะก็ผมคิดว่าท่านประยุทธ์ต้องไม่กลัว
ครับ อืม
คนเก่ง
เอาคนเก่งคนดีครับ
และคนดี <coughs> พยายามดึงเข้ามาคือคือมองมองให้รอบด้าน
ครับ
นะฮะซึ่ง ก็ให้กำลังใจท่านก็หวังว่า รายการเราก็จะเป็นจุดเล็กๆนะเสริมเสริม
ครับ
เพราะเราก็พัฒนาคนของเราอยู่แล้วแล้วเราคือชอบที่ท่านมาเป็นปุ๊บท่านก็เน้นเรื่องอาเซียนเลยนะ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วผมคิดว่าท่าน ท่านเป็นคนฉลาดอะ
ครับ
เวลาท่านเน้นอาเซียนก็คงไม่ได้เน้นเฉพาะจัดสัมมนานะ
ครับ
ส่วนอีกงานหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้คือเรื่องความปรองดอง
อืม
นะฮะ อยากให้เป็น แต่ละจังหวัดเนี่ยนอกจากกรมนเขาทำแล้วเนี่ยอยากให้มี กลุ่มที่เข้าไปเอาที่ขัดแย้งกันนะเหลืองแดง
ครับ ครับสารพัดสีนะครับครับ
แล้วก็คนกลางเนี่ยมามาคุยกันแล้วก็ปรับ ปรับ mindset อ่ะใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่
ครับอืม
ผมคิดว่าไปเสริมงานของทหารได้
ครับผมเอาละครับนี่ก็คือเหตุบ้านการเมืองนะครับในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมานะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าติดตามช่วงต่อไปของรายการครับ
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ ห้า คู่ที่จะไป
กาลาปากอส พวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกัน พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก กาลาปากอส จะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น ห้า เรื่องจาก ห้า ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers ไฟว์ฮันเดรด
โครงการแนวทางพัฒนาเครือข่ายเยาวชนอาเซียนและประเทศคู่เจรจาภายใต้โครงการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อรองรับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียน จึงจะเป็นโครงการเรือธงนำร่อง flagship ที่มีความสำคัญทั้งเพื่อภาพลักษณ์ความเป็นศูนย์กลางหรือฮับการท่องเที่ยวของอาเซียน ความมีวิสัยทัศน์ด้านพลังความสำคัญของเยาวชน และยังเป็นไปเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายของอาเซียน ทั้งภาคสังคมวัฒนธรรมความเข้มแข็งของการร่วมมือทางเศรษฐกิจ รวมถึงไมตรีจิตมิตรภาพที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเมืองการปกครองได้อีกทางหนึ่ง โดยผ่านกลุ่มเยาวชนอาเซียน ให้ได้ร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้เป็นเครือข่าย Learn Share Care Network และสามารถขับเคลื่อนความร่วมมือในฐานะยุวทูตการท่องเที่ยวไปสู่อาเซียน และสู่โลกกว้างในอนาคต ดังนั้น กองอาเซียนจึงได้จัดทำโครงการ แนวทางการพัฒนาเครือข่ายเยาวชนอาเซียน และประเทศคู่เจรจา ภายใต้โครงการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ความร่วมมือ ด้านการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อรองรับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียน เพื่อให้การเป็นเจ้าภาพจัดประชุม ASEAN Plus Three Tourism Student Summit ซึ่งไทยเป็นประเทศผู้ประสานงานหลัก เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตลอดจนเพื่อดำเนินการตามพันธกรณี ภายใต้แผนการดำเนินงาน ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวอาเซียนบวกสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับแต่ปัจจุบันต่อเนื่องไปในอนาคต แนวโน้มและทิศทางของประชากรหลักของโลกและอาเซียน จะเป็นกลุ่มเยาวชน Youth และกลุ่มหนุ่มสาว Younger Generation ซึ่งจะเป็นกลุ่มประชากรที่สำคัญที่สุด เพราะจะเป็นทั้งนักท่องเที่ยวและนักกีฬา รวมทั้งเป็นผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยว และการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของอาเซียนอีกด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศผู้ริเริ่มก่อตั้งประชาคมอาเซียน และร่วมเป็นสมาชิกเริ่มแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา เมื่อมองสู่อนาคตอันใกล้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ ขณะอาเซียนกำลังก้าวสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีพันธกิจสำคัญหลายประการที่สอดคล้องกับแผนงานและยุทธศาสตร์ความร่วมมืออาเซียน โดยได้ดำเนินการลุล่วงไปแล้วมากมายหลายโครงการ โครงการแนวทางพัฒนาเครือข่ายเยาวชนอาเซียน และประเทศคู่เจรจา ภายใต้โครงการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อรองรับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียน จะเป็นโครงการเรือธงนำร่อง แฟลกชิพ ที่เน้นความสำคัญในการหล่อหลอมเยาวชนอาเซียน ให้เป็นประชากรอาเซียนอย่างเหมาะสม กลมเกลียว โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Learn Share Care และเพื่อการนำกลับไปต่อยอดได้อย่างยั่งยืน
กาลาปากอส
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ ห้า คู่ที่จะไป
กาลาปากอส พวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น ห้า เรื่องจาก ห้า ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers ไฟว์ฮันเดรด
เข้าสู่ช่วงคิดการไกลนะครับคุณผู้ชมที่เคยติดตามรายการของเรานะครับอาจจะเคยทราบว่ารายการของเราเนี่ยเคยนำเสนอเรื่องราวของ Youth Camp ซึ่งทางอาจารย์จีระนะครับได้ทำให้กับปปชนะครับล่าสุดกำลังจะมีโครงการร่วมกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับอาจารย์ครับมีแผนการยังไงครับอาจารย์
ครับ คือคือกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยเราเราทำเป็นปีที่สาม
ครับ
นะฮะ สองปีแรกก็ เกี่ยวกับเรื่องอาเซียน
ครับ
ท่องเที่ยวและกีฬาแต่พอมาปีที่สามเขาก็เลย มอบให้เราเนี่ยช่วยเขาเรื่องเรื่อง Youth Camp
ค่ายเยาวชนนะครับครับ
นะฮะซึ่ง แทนที่เขาจะ มองเฉพาะสิบประเทศเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็เชิญ
อืม ครับ
จีน เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น
อืมเป็นอาเซียนบวกสามเลยครับครับ
มาด้วย นะฮะ ซึ่งผมคิดว่า คุณบิ๊กก็คงเข้าใจนะคือถ้าอาเซียน
ครับ
อยู่ด้วยกันเองสิบประเทศเนี่ย
ครับ
มันพลังมันน้อยอ่ะใช่ไหมฮะนี่ดีนะเรายังไม่เอาอินเดียเข้ามานะฮะ
อืม โอ้โหครับ
แล้วผมก็ได้ทราบจากท่านปลัดและท่านรองปลัดว่าอันเนี้ยเราไปเซ็น สัญญาไว้นะแม้กระทั่งประเทศ ญี่ปุ่นเนี่ยร่ำรวยมากเราก็จะเชิญ
อืม
เข้ามาเป็นแขกของเรานะฮะซึ่งเป็นเป็นประโยชน์มากเลยผมก็จะพยายาม ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานให้ดีสุดเพราะว่าสมัยที่เราทำที่ปปชเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งคุณบิ๊กก็มีส่วนร่วม
ครับ
วันนี้ยังยังประสานงานติดต่อกันนะฮะแล้วก็
ติดต่อกันอยู่เลยนะครับ
อันนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องยากหน่อยใช่ไหมเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ Youth Camp ของ Corruption ครับ
คอร์รัปชันนะ แต่คราวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนได้ประโยชน์อ่ะใช่ไหมฮะยิ่งเป็น
ครับ
นักเรียนมหาวิทยาลัยรุ่นใหม่ๆซึ่ง คือเราเราจะไปเน้นท่องเที่ยวเชิงชุมชน
ครับ
และท่องเที่ยวเชิงนวัตกรรมใหม่ๆอาจจะมี sport tourism ด้วยแล้วก็แทนที่เราจะรู้จักกันอย่างเดียวอ่ะนะฮะผมคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมต่อเนื่องอ่ะใช่ไหม
โอ้ ครับ ครับ
ที่ youth ที่มาคราวนี้เนี่ยสามารถ ไปร่วมมือกับเขาได้นะฮะหรืออาจจะจัดเป็นลักษณะเป็นมหาวิทยาลัยต่อมหาวิทยาลัยร่วมกันอย่างเงี้ยนะซึ่ง
ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากสุดคือนิดหนึ่งยังมีเวลา อยู่นิดหน่อยสำหรับ นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะสมัคร
ครับ ของประเทศไทยเองใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
นะฮะ ก็สามารถส่ง รายละเอียดมาตาม โทรศัพท์ที่ขึ้น
ครับของรายการเราเลยนะครับครับ
นะฮะ จะได้ คัดเลือกได้ขณะนี้ก็กำลังมีกัน
ครับ
เราจะจะให้เยาวชนไทยที่เป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยทั้งหมดสิบ สิบโควต้านะฮะ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นจอแล้วก็โทรศัพท์
ครับ
คือโทรศัพท์มานี่ไม่ได้แปลว่าจะได้คัดเลือกก็ต้องมาแข่งขัน
อ่าครับเสนอตัวเข้ามานะครับ
นะฮะ เรามีเรามีโควต้าทั้งหมดประมาณ เก้าถึงสิบ ท่าน
ครับ
นะฮะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นจะมีเยาวชนมาร่วมโครงการประมาณสักกี่คนครับอาจารย์ครับ
ก็ประเทศหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ คนทั้งหมดก็น่าจะเกินห้าสิบคน
อืม อืมครับ
นะฮะ แล้วเราก็จะ ให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วัฒนธรรมของเรานะฮะแล้วก็จะมี
ครับ
session ซึ่ง คนเหล่านั้นได้ออกความเห็นว่า
ครับ
เช่นอินโดเขามีแนวยังไงใช่ไหมฮะ
อ๋อครับ
ฟิลิปปินส์เขามีแนวยังไงแล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับ
ซึ่งซึ่ง ผมต้องขอขอบคุณทางท่านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะที่
ครับ
ให้เกียรติผมผมก็จะทำหน้าที่เป็นตัวอย่างที่คุณบิ๊กเห็นนะนะฮะ
ครับ
ก็จะกระตุ้นให้เขาสนุก
อ่าครับ
นะฮะแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดีย
มีส่วนร่วม ครับ
แล้วก็มีโปรเจกต์
ครับ
ต่อเนื่องคือผม อยากทำอะไรที่มัน ต่อเนื่องอ่ะคุณบิ๊ก
ครับครับ
แล้วก็ turn ไอ้แนวคิดต่างๆเนี่ยให้มันเกิดมูลค่าขึ้นมา
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยในเมืองไทย ที่มาเป็นตัวแทนเนี่ยก็อยากให้เขากลับไป
ครับ ครับ
ทำโปรเจกต์เกี่ยวเรื่องอาเซียน
สำหรับผู้ปกครองนะครับหรือเยาวชนคนไหนที่สนใจนะครับสามารถส่งไปสมัครหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าโปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่างประเทศไทยและก็กลุ่มประเทศอาเซียนบวกสามด้วยครับช่วงหน้านะครับไปติดตามในช่วงของอ่านหนังสือดีๆครับ
กาลาปากอส
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ ห้า คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น ห้า เรื่องจาก ห้า ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers ห้าร้อย
เข้าสู่ช่วงอ่านหนังสือดีๆนะครับแหมวันนี้เข้าสมัยเลยครับหนังสือกับการการเมืองครับอาจารย์ครับ
คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อมัน น่าสนใจนะ
ครับ
มีคำว่า revolution
อ่าครับ
แล้วมีคำว่า forth
ครับ
เอ่อเอิญผม ได้ได้ไอเดียมา สองแห่ง
ครับ
คือได้ยินอาจารย์สมชายภัคพัฒน์วิวัฒน์ท่าน
อ๋อครับ
ท่านพูดถึงถึงหนังสือเล่มนี้นะฮะแล้วเสร็จแล้วเลยไปหา
ครับอืม
คุณพานุ
ครับ
ก็บอกคุณพานุว่า อยากจะวิจารณ์หนังสือเล่มนี้ใช่ไหมฮะคือ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะ วันนี้การเมือง ในด้านประชาธิปไตยเนี่ยมัน มีวิกฤตเยอะ
ครับโอ้โหกว่าจะผ่านกันมา
ผม ผมขอยกตัวอย่างวิกฤตในตะวันตก
ครับ
ใช่ไหม มีการเลือกตั้ง ในอเมริกาก็ดีในยุโรปก็ดีแต่ว่ามีปัญหาเศรษฐกิจมาก
ครับ อืม
เศรษฐกิจปัญหาอันหนึ่งที่อันตรายที่สุดก็คือปัญหาของการที่รัฐบาล
อืม
ต้องเข้ามาอุ้มคนจน
อืม
คล้ายๆประชานิยมของเรา
ครับ
ใช่ไหมซึ่งเอ่อเขาก็ได้พบกันแล้วว่า คำว่า revolution ในที่นี้ไม่ก็คือการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
สิ่งแรกที่ revolution ครั้งที่หนึ่งก็คือแต่ก่อนเนี่ยมนุษย์เนี่ยอยู่ต่างคนต่างอยู่อะเสร็จแล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่า
ที่หนึ่งครับ ครับ
nation state ใช่ไหม
การสร้างความเป็นชาติขึ้นมานะ
อ่า nation state
ครับ ครับ
ซึ่ง concept นี้ก็มาจากจอห์นฮอบส์ใช่ไหมซึ่งถ้าใครเรียนรัฐศาสตร์มาก็คงจะรู้
อือฮึ ครับ
ไปได้สักพักหนึ่งก็เป็น liberal state ใช่ไหม
อาครับ ความเสรีนิยมอืม
ซึ่งเป็นเป็นเป็นสังคมที่เสรีนิยมทุกคนมีเสรีภาพ
ครับ ครับ
ทุกคนมีประโยชน์เสร็จแล้วก็มา welfare state
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่ง welfare state ในที่นี้ก็หมายความว่ารัฐเนี่ยเห็นความสำคัญของคนในสังคมทุกคน
ครับ
คนไหนว่างงานคนไหนเจ็บป่วย
อืมก็เข้าไป ช่วยเหลือครับ
คนไหนพิการอะไรเงี้ยก็เอาเงินเข้าไป
ก็เป็นรัฐสวัสดิการนะครับอืม
นะฮะคราวนี้พอมาถึงรัฐสวัสดิการเนี่ยท่านผู้ชมฮะมันก็ค้นพบว่าเอ๊ะแล้วไอ้สปิริต
อืม อืม
ของ entrepreneurship
ครับ อืม
spirit ของการตลาด
ความเป็นผู้ประกอบการอย่างเงี้ยนะครับอืม
มันมันมันอยู่ที่ไหนอ่ะใช่ไหม
ครับอืม
หนังสือเล่มนี้ก็เลยยกตัวอย่างประเทศหลายประเทศนะแต่ประเทศที่เขายกตัวอย่างน่าสนใจคือประเทศจีน
ครับ อืม ครับ โอ้โฮ ประชากรมากที่สุดเลย ครับ
สังเกตดูประเทศจีนเนี่ยจะไม่เน้นประชาธิปไตยแบบตะวันตกใช่ไหม
ครับ
ต่อให้มีคนมาบอกเขาว่าเอ้ยทำไมไม่มีการเลือกตั้งทำไมไม่มีพรรคมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ประเทศจีนก็ยังเดิมเนินนโยบายแต่ประโยชน์ของเขาก็คือว่ารัฐบาลเขาเนี่ยไปกระตุ้นให้นักธุรกิจจีน
แบบเดิม ๆของเขา อืม
ใช้ศักยภาพของการเป็น entrepreneur ใช่ไหม
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ไม่ว่าจะเป็นเซินเจิ้นอะไรเงี้ย
ปักกิ่งนะครับครับผม
ก็ปรากฏว่าคนที่ทำเรื่องนี้ได้ดีก็คือเติ้งเสี่ยวผิง
อ๋อ
หนึ่ง country two system ใช่ไหม
อ๋อ หนึ่งประเทศ สอง ระบบนะครับอืม
อ่าใช่ไหมฮะ และหลังจากนั้นคนก็ไปมองอย่างประเทศอย่างบราซิลก็ดีหรือล่าสุดก็มีการพูดถึงหลีกวนยู
ครับ อ๋อ ของสิงคโปร์
คือหลีกวนยูเนี่ยในสายตาของนักประชาธิปไตยเนี่ย
ครับอืม ครับ
ก็เขาก็ไม่ค่อยชอบอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเป็น
ก็ค่อนข้างเป็นเผด็จการนะครับ อา ครับ
แต่ว่าเศรษฐกิจเขาดีอ่ะ
ครับอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เลยบอกว่าในอนาคตเนี่ยตัวอย่างของประเทศที่ไม่เน้นประชาธิปไตยแบบเสรีภาพ
ครับ
แล้วก็ดูแลคนจน
อืม
มีประกันสังคมมีสวัสดิการ
ครับ อืม
แล้วก็เหลือเงินไปช่วยนิดเดียวเขาเลยบอกว่าถ้าเอาตัวอย่างของประเทศจีนก็ดีหรือประเทศสิงคโปร์ก็ดีหรือแม้ทั้งบราซิลก็ดีเนี่ยซึ่งเขามองประชาธิปไตยเพื่อ
ครับ
ให้คนเนี่ยมีศักยภาพในการ อยู่อย่างมีคุณภาพใช่ไหม
อืม
ในหนังสือเล่มนี้เขาก็เลยยกตัวอย่างในอเมริกา
ครับ
คุณบิ๊กก็ไปไปที่นั่นบ่อย
เออก็ได้ไปบ่อยอยู่เหมือนกันครับอาจารย์ครับ
เขาบอกว่า มันมันมีเมืองเมืองมันเขายกตัวอย่างเมืองสองเมือง
ครับ
ผมผมชอบเขามากเลย
โอ้เมืองอะไรครับอาจารย์เออ
เมืองหนึ่งชื่อว่าซัคราเมนโตใช่ไหม
ซัคราเมนโตอืม
ซัคราเมนโตก็คือตัวอย่างของ เมืองหลวงของแคลิฟอร์เนีย
ครับอาอยู่ในเมือง
ซึ่งเต็มไปด้วย ข้าราชการหรือว่า bureaucrat
ครับ อืม
แล้วก็บริหารจัดการ
ครับ
แต่ก็ ไปไม่ค่อยรอดเพราะเงินที่ได้มาในในรัฐ ได้มาสิบบาทก็ต้องจ่ายประกันสังคมอะไรเนี่ยใช่ไหม
อืม อ๋อ
ก็รัฐบาลก็ขาดทุนเขาก็เลยเลยเป็นนิดนึงชื่อว่า
ครับ
Palo Alto ใช่ไหม
อ้อครับ
ซึ่งมีสแตนฟอร์ด
อ๋อครับ
มีเบิร์กลีย์มีซิลิคอนแวลลีย์อยู่ใช่ไหม
อาครับ ใกล้ไปถึงนู่นเลยครับซานฟรานอืม
ปรากฏว่าที่นั่นเนี่ยกลายเป็นแหล่งที่ มีทั้งอะไรนะ Google
อืมนะครับอืม
มี Facebook
ครับ
มี Hewlett Packard อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าไอ้สปิริตของทุนนิยมเนี่ย
ครับ ครับ
ในในโลกของประชาธิปไตยเนี่ยบางทีมัน มันถูกบทบาทของรัฐบาล
อืม
เอาไปใช้หมดเขาก็เลยยกตัวอย่างว่าแม้กระทั่งประเทศอย่างสวีเดน
อืม ครับ
หรือนอร์เวย์แต่ก่อนเนี่ยบทบาทรัฐนี่ตั้ง
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้บทบาทเยอะมากครับ
เนี่ย ตอนหลังเนี่ยเขาก็จะให้ลดบทบาทลงเพราะว่าสังคมนิยมเนี่ยบางทีมัน มันไม่ได้ให้ incentive
อืม
แก่คนคราวนี้กลับมาการเมืองเขาเลยยกตัวอย่างสมัยแทชเชอร์
ครับ อ่าของนายกอังกฤษนะครับ
กับสมัยเรแกนใช่ไหมฮะ
ครับและอเมริกาอืม
ทั้งทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
เป็นคล้ายๆว่าเป็นประชาธิปไตยแบบ conservative
อ่าอนุรักษ์นิยมนะครับอืม
นะฮะ คือเข้ามาแล้วแทชเชอร์ก็ลดบทบาทของของรัฐลง
ครับ
เรแกนก็ลดบทบาทของรัฐลงปรากฏว่า
อือฮึ
ระบบเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
มันขยายตัว
ขยับขับเคลื่อนไปได้
แต่ความเหลื่อมล้ำมันก็ยังมีขึ้นนะเพราะฉะนั้น
อาครับ
โดยสรุปผมอยากให้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ดูอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย แนวคิดเนี่ยผมว่าเขาถูก
ครับ
แต่ ในข้อเท็จจริงก็คือว่า
การนำไปใช้อืม
เมื่อเมื่อมีรัฐแบบหลีกวนยูหรือรัฐแบบจีนเนี่ย
อา ครับ
ก็ต้องมีรัฐบาลที่มีคุณธรรมจริยธรรม
อ๋อโอ้โฮครับ
ใช่ไหม ถ้ามีรัฐบาลที่โกงด้วยอะไรด้วยเนี่ย
อืม
มีเงินมากขึ้นในประเทศแต่ว่า
ไม่ได้ไปใช้จ่ายให้กับอา
เอาไปใช้จ่ายเพื่อเพื่อตัวเองเนี่ยใช่ไหม
ครับ อืม
อย่างเมืองเมืองไทยก็เหมือนกันถ้าถ้าเรา
ครับ
มีรัฐ มีบทบาทของภาคเอกชนมากขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
คำถามคือภาคเอกชนเนี่ย จะรับผิดชอบต่อสังคมจริงหรือเปล่า
อืมโอ้โฮเป็นเรื่องที่ต้องติดน่าคิดนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยเขาเก็บภาษีไปรัฐรัฐก็ไปกระจาย
ครับ
ไปทำประชานิยมใช่ไหมฮะอันนั้นก็ทำให้คนจนเนี่ยได้รับประโยชน์
อืม อืม
แต่รับประโยชน์ไปรับประโยชน์มาเนี่ยคนจนก็ ไม่มีไม่มีศักยภาพของตัวเอง
ครับ
ต้องแบมือขอรัฐบาลอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อ๋อครับ
ไอ้หนังสือ Fourth Revolution เนี่ยมันก็คงจะเป็นหนังสือซึ่ง ให้แนวทางว่า ถ้าเราจะทำให้เศรษฐกิจของโลกมันขยายตัวได้
ครับ
ไอ้บทบาทของ รัฐสวัสดิการเนี่ย การเก็บภาษีมาแล้วก็ไปใช้จ่ายในเรื่องสวัสดิการเนี่ยกับการเก็บภาษีมาใช้จ่ายเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี
ครับ Research and Development นะครับ
มีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
มี Google มี Facebook มี iPhone iPad เนี่ยใช่ไหมฮะก็กลับมาที่เมืองไทยก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ ถ้าเรามีรัฐบาลที่ ทำแต่ประชานิยมอย่างเช่นจำนำข้าวเมื่อคราวที่แล้ว
ครับ
ปรากฏว่ามันไม่มี เม็ดเงินที่ไปกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ Fourth Revolution สักส่วนหนึ่ง
ครับ
คือเอา นโยบายที่มันไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ไป กระจายรายได้ทีหลังใช่ไหมฮะแต่แทนที่จะใช้เงินเหมือนเดิมแล้วไปไปลงทุนในเรื่องจำนำข้าวอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น แนวคิดของ Fourth Revolution เนี่ยก็เลยเป็นประชาธิปไตยซึ่ง เน้นทั้งความเสมอภาค
ครับ ใครที่สนใจนะครับในแวดวงการเมืองนะครับเรื่อง The Fourth Revolution นะครับเป็นหนังสือที่น่าอ่านมากๆนะครับรวบรวมเรื่องราวต่างๆนะครับจากนักเขียนซึ่งเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยเลยนะครับคือมาจากประเทศอังกฤษนะครับใครสนใจไปหาซื้ออ่านได้นะครับเอาละครับนี่คือช่วงอ่านหนังสือดีๆนำฝากในวันนี้ครับตอนนี้ไปพบในช่วงต่อไปของรายการครับ
กาลาปากอส
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือห้าคู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้นห้าเรื่องจากห้าทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers ห้าร้อย
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้เช่นเคยครับก็มีหนังสือ แปด เค ห้า เค นะครับมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกนะครับคำถามวันนี้ครับถามว่านะครับโครงการ Youth Camp นะครับหรือว่าค่ายเยาวชนนะครับเป็นโครงการที่ริเริ่มโดยองค์กรใดนะครับ ข้อหนึ่งครับทททหรือว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับสองครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับทราบคำตอบแล้วนะครับส่งมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส ครับหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สาม ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สาม ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ครับแล้วก็จะมีหนังสือ แปด เค ห้า เค ส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วละครับอาจารย์ครับวันนี้นะครับอาจารย์จีระนะครับและผมพร้อมทีมงานครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ